ไป ไป ไปเร็ว ไป
ฉันจะคิดถึงคุณ
เดี๋ยว
คุณย่า ลาก่อน
ได้ยินไหม เขาเรียกคุณย่า
อาจเป็นเสียงลมนะคะ
ลมอะไรกัน เขาเรียกคุณย่าจริงๆ
ทุกอย่างมันเป็นไปได้ ผมว่านะ
แล้วเราจะอธิบายเรื่องนี้ได้ยังไง
ไม่รู้สินะ ตอนนี้หลักฐานก็ไปซะแล้ว
คุณนายคลาร์กครับ
อืม
คุณคงไม่ว่านะครับเราต้องการใช้เครื่องบันทึกเสียงหน่อยครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เร็วหน่อยได้ไหมคะ คือว่าเรายังไม่ได้นอนเลย เราเพลียมากค่ะ
ครู่เดียวนะครับ
อืม
คุณคือเดียเดรหลานสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณนายครับ ได้ยินว่าเมื่อคืนนี้มีเรื่องโกลาหลเกิดขึ้นที่นี่ เพราะมีแขกไม่ได้รับเชิญหลังจากที่ผ่านเรื่องวุ่นวายและความเครียดทั้งหลายแล้วตอนนั้นน่ะคุณรู้สึกยังไงครับ
เราเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนใจนิดหน่อย แต่เรามีความสุขมากที่มันเกิดขึ้น ที่เราได้รู้ว่ามี สิ่งมหัศจรรย์อื่นๆในจักรวาลนี้ ที่เราได้รู้และได้สัมผัสมัน
นี่แสดงว่าคุณเห็นเป็นเรื่องธรรมดามากเลยเหรอครับได้ยินว่ามีมนุษย์ต่างดาว5ตนในห้องนั่งเล่นของคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
และ ดูท่าทางของคุณ
เพราะว่า สี่ตนนั้นเหมือนเทวดามาก
อ๋อ
มากกว่าเราพบพวกเขาที่ห้องโถงนะคะ
ที่ห้องโถงนะฮะคุณว่าสี่ตนเหมือนเทวดา ยังมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
อีกตนเหมือนปีศาจ
อ๋อปีศาจในห้องนั่งเล่นฟังดูมันน่ากลัวมากเลยครับ
ใช่ในห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่ง
อ๋อเดียเดรได้คุยกับพวกเขาไหมครับ
อืมค่ะ เราสื่อสารกัน
แล้วเขาพูดอังกฤษหรือว่า
อ๋อไม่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 
ไม่ไม่
ไม่เหรอเขาพูดอะไรอ่ะคุณนายคลาร์ก
คือเขาทำให้เราเห็นสถานการณ์วิกฤตซึ่งเขาพบมาฉันไม่แน่ใจนะคะแต่เรารู้ว่าพวกเขาอยากจะกลับไปยังโลกอื่นซึ่งพวกเขาจะอยู่กันอย่างเป็นสุขที่นั่น และพวกเขาแสดงความรู้สึกให้เรารู้
เขามียานอวกาศไหมครับ
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่มียานนะ
ไม่ค่ะ
อ๋อมันแปลกจริงๆนะแล้วเขาให้อะไรไว้หรือเปล่า ทำไมต้องมาบ้านนี้
ฉันก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คือเขาอาจจะรู้สึกว่าเรายอมรับเขา
ตัวร้ายน่ะ
ฉันไม่รู้
ตัวที่ร้ายอ่ะเขาเป็นผู้ชาย
อ๋อผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ก็ไม่เชิงร้ายแล้วค่ะ เธอเป็นองครักษ์เนี่ย
แต่ผมกลัวผู้หญิงแบบนี้นะครับเธอมีปืนแสงไหมครับ
มีค่ะ
มีด้วยเหรอ
ใช่ไหมเดียเดร
คือ เธอมี ปืนฆ่าติดมือ
อ๋อปืนแสงฆ่าติดมือเหมือนในรายการทีวีหรือว่าวิทยุไหมครับ
ไม่ค่ะฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
แล้วเขาได้บอกหรือเปล่าว่ามาจากไหน
ไม่ค่ะแค่พวกเขาตกอยู่ในอันตรายแล้วก็กำลังหนีจากสิ่งชั่วร้ายจากบนฟ้า และเขาเลือกที่จะให้เราคุ้มภัยเขา
แล้ว
และเราก็ถูกขอร้องให้ช่วยพวกเขาโดย เขาสื่อสารให้เข้าใจ
คุณเลยให้ที่พักพิง
ฉันก็เลย
กับมนุษย์ต่างดาว
ใช่ค่ะ พวกเขาน่ารักมากเลย
แล้วเขาบอกไหมครับว่ามาทำไม
เราสรุปได้ว่าพวกเขาหนีจากอะไรบางอย่างที่กำลังคุกคามพวกเขา
เขาบอกไหมว่าจะอยู่นานแค่ไหนหรือว่า
เราไม่ได้สื่อสารกันได้มากขนาดนั้นนะคะ แค่มีความรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้น
แล้ว ถ้าเขามาอีกจะบอกผมไหมครับ
โอ้ไม่ค่ะ
<laughs> อะไรนะ <laughs> จะไม่บอกผมเหรอ
<gasps> ไม่แน่ๆค่ะ พวกเขาเป็นเพื่อนเรา